สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับครอบครัววังคำ family นะครับวันนี้เรามาพร้อมหน้ากับ พ่อลูกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นฟุตบอลนะครับฝึกเล่นฟุตบอลไปเปลี่ยนรองเท้ากันเลยลูกลูกชายผมใส่สวมสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนพี่สตาร์ทเล็กแล้วนะครับใส่ไม่ได้ เลยใส่รองเท้าผ้าใบอ่ะมัดเชือกดีๆก่อนลูกมัดเชือกดีๆก่อน มัดเชือกรองเท้าดีๆก่อน นะครับลูกเอามานี่มาพ่อมัดให้มา
แม่มาให้หน่อยแม่มาช่วยรองเท้าให้หน่อย
<laughs> คุณแม่กำลังมานะครับ อ่าให้แม่มัดให้ลูกเดี๋ยวผมก็จะสวมรองเท้าก่อนนะครับสวมรองเท้าก่อน เป็นไงลูกมัดแน่นๆลูกน้องพึก อ่ามาแล้วครับทีมเราทีมครอบครัววังคำ family เรามาแล้วนะครับ มามาวอร์มมาพึกมานี่พึกมานี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววอร์ม
เว้นระยะห่าง
เป็นระยะห่างระยะห่างอ่าเอามือเท้าเอว นะครับเราจะวอร์มกันนะครับอ่าหมุนข้อเท้า อ่าหมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้าอย่าเพิ่งหมุนเอวดิหมุนข้อเท้า
เป๊ะไม่ไม่เร็ว
เฮ้ยทำตามโค้ชสั่งดิหมุนข้อเท้าอ่า อ่าครับ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่าเป็นขาเป็นขา วอร์มก่อนนะครับมือเท้าเอวลูก อ่าวอร์มเข่าวอร์มเข่าเอาวอร์มเข่า เออวอร์มเข่าก่อนนะครับ
คุยยุงก่อน
เข่าก่อนครับครับ ให้ร่างกายเรามัน แน่นแรงก่อนลูกอุ่นร่างกายก่อนเอาเอวเอวเอว อ่ะหมุนหมุน อ่า หมุนลูกหมุนหมุนหมุน อย่าเพิ่งคอดิเอวก่อนเอวก่อน
ก็หนูหมุนเร็วเกินไปมันเลยเวียนตัว
เหรอเออ <laughs> เอาไปทำเอวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
โอเคท่าต่อไป
อ่าอ่าแขนแขน หมุนหมุนหมุน ทำดีๆพึ่งทำดีๆ
หมุนเร็วได้ไหมพ่อหมุนเร็ว
อ่าหมุนเร็วได้หมุนเร็วได้
หมุนเร็วจะได้เสร็จไวๆ
เสร็จไว
พื้นพื้นพื้น พื้นพื้นไปก่อน
อ่าคอคอคอ
พื้นคอ
อ่าคอคอคอ
ไม่ใช่ต้องจับเหรอค่ะ
ไม่ต้องจับลูกไม่ต้องจับ
ไม่ได้หมุนไหล่
อ่า อ่าโอเคนะครับเตะขาไปข้างหน้าอ่าลุกขึ้นลุกขึ้น เตะ
เมื่อกี้หมุน
เตะก่อนเตะก่อน เอาให้ ร่างกายมันเข้าที่เขาสั่งอ่าซ้ายเตะซ้าย
เตะแบบนี้เลยไหมได้ไหม
เอออ่าโอเคทีนี้อ่าแปรฟุตบอลมาหาพ่อทีนี้
เอาของก่อนของก่อนเจ็บอยู่
ส่งมาพ่อแปรมาเอออภิบาแปรมาลูก เออ เนี่ยแปลดีๆดิอ่ะเออจับไปก่อนนะครับจับจับกับแปรนี่ เออแปร เออทำไมต้องบิดร่างกายขนาดนั้นพี่ แบะแค่ขาออกเอาน้องมา เออ อ่ะ แปรมาลูก เอาใกล้ๆกันอย่าแรงอย่ามา อ่ะไปเร็วๆเร็วๆไอ้อย่านิ่งอย่านิ่งดิ โอ้ยไม่บิดตัวขนาดนั้นละพี่ แต่มาตรงๆเออกันแหละนี่ง่ายๆอ้าว จับอ่าแต่มา ให้พี่เบาๆมีลีลาเยอะเหลือเกินครับ เนี่ยเวลาโมงนะเก่งคอเออ อ้าวมา ฝึกถอยหลังไป ใกล้เกินไปอ้าว โอ้ ฝึกมา
เอาเอาใหม่เอาใหม่
อ่าเก่งคอน้องอย่าอยู่เฉยๆดิ ขยับไปเอออ่าพร้อม เออ
เอามันสูงเกินเอาว่ะ
มองไงวะ มองไงไม่รู้นี่
เอาใหม่เอา
เออดีกันกันเอาเอา เอาอีกลูกเอา เออ เอาไหม เออดีมากดีมากมงทำประตูเอ้ยเจ้า เอออย่ามือเก่งอย่างนี้เลยเหมือนคนทำเป็นธรรมชาติธรรมชาติ เออดีมากลูกเอา เออดีมาก อ่ะทีนี้แปลมานะแปลมา เอามือลงธรรมชาติเออ เอ๊ะเออ ดีมาก เออดี เออดี
พึกไปไหนวะ
พึ่งมาหมดลูก เออดี
โอ้
อ่าตามลงมา อ่ามามา เอาละ ดีมากอ่ะเก่งบอลดิแองเออดีมาก กลับหลัง เอาไหมลูกไหม โอ้ตีลูกกายอีกเกียรติศักดิ์เท่าไหร่มึง เอามาเนี่ยแย่งบอลแย่งบอลทีนี้แย่งบอลนะ เออเออเอ้ย เอาเอาใกล้ๆเราไป มาแล้วตบหน้า เอาแล้วเอาแล้วยังลงบอลอยู่
กองหน้ากองอ้อยเนาะ
โอ้ เข้าเลยเออเดี๋ยวเอาพึ่งบ้างพึ่งบ้างเอา ไปลากมาไกลๆไปลากมาไกลๆ เออไป
อย่าไปไกลเลยมันเหนื่อยลูก
มาลูกมา แล้วลากมาลากมาจะพึ่งยิงลากมาลากมา พาบอลมาก่อนพาบอลมาก่อน บอลแล้วครับ มาเลยลากมาลูกมา เอาแล้วพอพร้อมแล้ว ตัดได้เอามามายิงยิง ส่งเอาไปให้ยิงยัง
ไม่มา
พ่อพร้อมแล้ว
ไหนโอ้ยมันอยู่ตั้งไกลจะไปกลัวอะไรมัน
เอาพ่อพร้อมแล้วครับ ส่งไม่ส่งไม่จะส่งแรง เอาพลิกไปเอาวิ่งให้แรงได้เลยพลิกเก็บพร้อมยิงเราเก็บพร้อมยิง พลิกลากมาลากมาลากมาแล้วส่งให้พลิกยิง
ส่งให้พ่อเลย
จะมาวอร์มอะไร ยิง เอาพึ่งเอา เอา
ต่อไปไหน
ยิงเลย
ยิงประตูเลยเหรอ
โอ้ไม่เข้า โอ้โห
โดนโน่ ไม่เอาเฮ้ย หล่อเฉยๆ เฮ้ยหล่อ เออพอพอ
พอแล้วพอเล่นดีๆเล่นดีๆแย่งกันเลยแย่งกันเลยใครจะแย่งได้แล้วมายิงเอา เอาเอาใช้ใช้มือแฮนด์บอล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 
แย่
นี่ประตูพึ่งมารอยิงพึ่งเดี๋ยวพ่อจะส่งให้ยิง เอาพึ่งไปรอตรงนั้น พอพอพอเอาพี่พร้อมนะ มองบอลมองบอล เอาพึ่งยิงพึ่งพึ่งไปยิง แล้วมายิงไม่ยิงจังหวะเดียวเลย ส่งมาไหมส่งมาพ่อไหม เออ หนูวิ่งมายิงเลยนะลูก เอา จับ มองดูประตูเนี่ย
แล้วก็ใจ
เออจะแตะยิงเลยนี่ มันต้องวิ่งตั้งแต่ที่แรกแล้วมันจะรออยู่ไม่ได้ เดี๋ยวลงโทษลงโทษ เอาเอาวิ่งลงทำไม
โอ๊ย
เอาแล้วเอาพึ่งไปรับพึ่งไปรับ ไปพ่อเลยส่งผ่านแล้วแล้ววิ่งไปไหนแล้ว เอาเร็ว เอาพึ่งอีกแล้วพอนะ ยิง โอ้ไม่เข้าไม่เข้า
มาเลย
กำลังแพบอลอยู่พอดี
มาเร็วมาเร็ว
ถึงเวลาเปิดศึกหน้าไหน
เอาพึ่งยิงพึ่ง ไปพลิกไปประตูแล้วพึ่งวิ่งยิงแล้วพึ่งพอส่งให้เรายิงเลยนะ
โอเคขอไปอยู่เอง
เออเอออ่ะพร้อมนะ พอแล้วพอแล้วอย่าไปไกลมากมีแค่นี้ เอายิงเลยพึ่งยิงเลยเอาแล้วยิงไปทางไหนประตูอยู่นู่น
นี่
ก็ยิงพี่พลิกเลยลูกทำไมมาพลิกถอยไป
ก็พี่พีก็มาสกัดอ่ะ
เอาเขาประตูเขาก็มาป้องกันเลยหนูก็ยิงเลยเอาไหม พร้อมนะประตูพร้อม
โอเคจะไปสกัดพ่อ
เอาหน้าพร้อม อย่าเพิ่งออกมาเดี๋ยวน้องไม่มีจังหวะยิง เอาน้อง
อ่า
เอาพลิกพร้อมพลิกพร้อม อ๋อมีหลอกอีก
ก็แต่ตั้งใหญ่
เออเข้าอีกแล้ว เอาพึ่งไปรับนี่พลิกมายิง โอ้ประตูไม่แม่นเลยว่ะประตูข่อยเนาะ
พ่อพ่อ
ยิงไงก็เข้า
ยิงตกอย่างเดียวเลยไหมยิงส่งแบบนี้ส่ง
มามายิง เอานี่เอาบอลตรงนี้เอาตั้งให้ ยิงไงก็ไม่เคยเข้าเลย เอาไป เอาพึ่งไปเป็นประตูเร็ว เอา
<laughs> บ่เข้า
ฝรั่งฝรั่งกบ
<laughs>
ครับจ่ายครับ
จ้า
ฝรั่งกบ
ฝรั่งบอกฝรั่งบอก
ฝรั่งวังยิงก็ไม่เข้า เอาไปถอยไป
ไม่กินข้าว
อะไรพี่เมย์
สอง
เริ่ม
ระวังหน้า
เข้าอีกแล้วไปเป็นประตูทีนี้พึ่งไปยิงพึ่งไปยิง โอ้ยิงอ่อนมากเลย
ป้ายอมผมมาหนาเป็นบาวเลยว่ะ
เอาส่งมา ยิงเฮ้ยไม่เข้าเลยไม่เข้า เอาพึ่งรอยิงนะเดี๋ยวพ่อจะส่งมาให้อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้วพึ่ง
พี่เผลอแล้ว
พึ่งเอาพึ่งยิงเลยยิงยิงยิงเลย เอาแล้วจะจับทำไมยิงเลย เออมองซ้ายมองขวาเชือกหลุดแล้ว ซ้ำเลยพึ่งซ้ำยิงเอาไปซ้ำ เออยังไม่เข้าประตูเหมือนกันเลย เอายิงอีก เอาอีกแล้ว มามาเชือกหน่อยมาเชือกหน่อยมาเชือกหน่อย
เพิกเชือกหลุด
มาเชือกหลุดแล้วพ่อมาได้ป่ะ
คือหมา
ใครนะ ไปที่ไหนครับ อ๋อ อ่ะโมงพร้อม พร้อมดิ วิ่งเข้ามาโมงเลยนะประตูพร้อม อย่าขาตายดิขา
เพิกระวังนะคนจะเข้าประตู
อย่าทำเหมือนหุ่นยนต์เอาวิ่งเข้ามา มามอง
<laughs>
เอาเท้ามง เอาพร้อมพึ่งพร้อมพึ่งมาอยู่บนเส้น อ่าตรงนั้นแหละเอาพร้อม เอาพร้อมนะครับประตูประตูประตูกลางแขนออกนี่ประตูกลางแขนออก ประตูแขนออกเอาพร้อม
เอาไว้พ่อป้านี่พ่อจะโยนมึงเข้าไปดูเอง
ไป
ไม่เป็นไรอยู่เลย ตาบ้าน ให้เขาได้ โอเคมึงลองเล่นนะเข้าไปเป็นประตูหน่อย
เอาแล้วปะ
บอกเลยว่าไง
อย่ายิงแล้วก็ได้ยังไงก็ได้
มง มา
เอาไป
ไหน
นั่นไง
ไหน
หน้ารถเป็นไง
อู้มันเห็นปะนิ่มมันหาหาปะนิ่มแล้ว
พลิกไปดิพลิกออกไปดิต่อคิว เอาพลิกเอา ไปแย่งกันเลย
หมดแรงขอไอ้ขาก่อน
มาล่างมาล่างมา
มีน้ำไหม
นั่นไงน้ำบนโต๊ะนะลูก
เข้าไปแล้ว
ตรงกลางเข้าได้หรอกกลางขาแล้ว เข้าตรงกลางเลย
เข้าลูกกลางจริงด้วย โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ๋อ
ใกล้จะเข้าอ่ะ
ไม่เข้าแล้ว
เข้า
ไม่เข้าแมวอ่ะ ไม่เข้า
หลอกหลอก ไอ้หลอกกันนะ
แต่เราอะเตะเข้าลูกกลางเตะไหม
พร้อม
ลูกบอลอยากได้อะ แล้วมึงลูกบอลเนาะ
หลอกอยู่ได้
เอาเอาเอง ยา โอ๊ย
เอามา เอามาส่งบอลเนี่ยส่งบอลแปรบอลให้พ่อแปรบอลมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับวังคำ family ด้วยนะครับเล่นสนุกสนุกครับออกกำลังกายนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย